ไม่เห็นหนาวเลยเขาบอกหนาว
ต้องอยู่นานๆครับ <laughs> อยู่นานๆถึงจะหนาว
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย เธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญในปานจะเหมือนว่า เจ็บปวดนักหนารันทดนักหนาหัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตตั้งล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจงอยสงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย นะเธอจ๋า ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลือ ในจิตในฝัน อยากอยู่อย่างนั้นไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ให้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข อารมณ์มันลึก จะเก็บเธอไว้ ให้ลึกสุดใจ เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย นะเธอจ๋า
สุดยอด
ขอบคุณมาก
เสียงว่าโอ้โห
หนูเคยเอาเพลงนี้ไป cover ด้วยค่ะ
เหรอ
โอ้ยชอบมาก
น้ำตาแตก
โอ้ย
นี่เขาเอาไปร้องดีมากเบน
พี่เบน
ร้องดีมากเบนนี่ก็เป็นนักร้องที่ร้องเพลงดีมาก
โอ้ยเพราะ
คนเลือกประโยคอ่ะไม่ต้องใช้ไมค์อ่ะ
อยากฟังเรื่อยๆเลย
ดูดแล้วดูดเราเข้าไปดูดดูดเข้าไป
อีกเพลงอีกเพลงไม่ไหวอีกเพลง
ใช่หนูอยากฟังอีกนานๆพวกเราจะได้
เพลงเดียว
อยากฟังเรื่อยๆเลยค่ะ
จะได้ฟังคนอื่นที่ไม่ใช่พวกเราร้องเพลง
เขาให้มาพูด
ก็ได้พี่ปูพูดไม่เก่งพวกหนูจะฟังก็ได้ค่ะ
ได้เยอะเลยแล้ว
ฟังแล้วแบบได้อะไรเยอะ
ตอนนี้ผมรู้สึกเกรงอ่ะแล้วผมรู้สึกแบบ เพลงนี้อ่ะผม พูดไม่ถูกเลยอ่ะ
ร้องเพลงอื่นก็ร้องเพลงอื่นดีกว่าเพราะว่าต้องใช้เพลงนี้ร้องใช่ปะ พี่ร้องเพลงอื่นดีกว่า
เอาเพลง โรงเรียนของหนูอ่ะ เออใช่
ร้องเพลงนี้เดี๋ยวจะได้ อยู่กี่เดือนเนี่ย ถ้าตามทั้งหมด
3 เดือนประมาณ2 เดือนครับ
เมื่อกี้คุยข้างนอก กับน้องที่ขับรถพามา โอ้เด็กพวกนี้มันอยู่ที่3 เดือนมันก็ แย่แล้วนะ ดู พ่อแม่มันคงแย่กว่านี้เนาะ พ่อแม่เห็นในทีวีทุกวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห จะแย่กว่าพวกเธอ กี่วันคืนจะผ่านไป กี่ฤดู จะผ่านมาแม่ก็ยัง เฝ้าคอยลูกกลับ นับวันเวลาเจ้าโตแล้วไป สร้างครอบครัวใหม่ ไม่หันมา สนใจ แม่เลย แม่ถนอมเลี้ยงลูกรัก รักเกินรักยิ่งสิ่งใดไม่ให้ใคร ทำร้ายให้ลูกเจ็บ แม่ทำงานหนักให้ลูกสบาย เมื่อเจ้าโตใหญ่เป็นคนดี มีค่าของสังคม แม่ทั้งห่วงห่วงคิดถึงดวงใจ ลูกจ้า แวะเวียนหาแม่บ้างสิ แม่อยู่เงาเงา เดียวเดียวได้เฝ้าคอยคิดหวังว่าลูกจะมา แต่ไม่มีเลยหรือลืมแม่แล้วลูกจ๋า ถึงอย่างนี้ แม่ก็รัก แม่จะรอรอรอคงสักวัน ลูกอาจจะคิดถึงแม่ แม่เฝ้ามองดูอยู่ข้างเสมอ ถ้ามีเวลากลับมาหา แม่สักที นะลูกจ๋า แม่ดูอยู่อย่าร้องแต่แม่ร้อง
ยอดเกิน
ท่อนแรกแค่คำแรกก็
พี่เขาไม่ต้องเรียน acting
คำแรกก็แบบ
เขาสื่ออารมณ์ได้ตรงมากอะตรงเลยแบบไม่ต้องมี acting
ทำไมเรา ร้องเพลงแล้ว
นี่ทำอะไรก็ เป็น
เดี๋ยวที่นี่เขาหาว่ามาทำเด็กเขาร้อง
แล้วเดี๋ยวผมขอถามนอกเรื่องอันหนึ่งคือ พี่เป็นนักแต่งเพลงเพื่อชีวิตใช่ไหมแล้วบางที ทุกเกือบจะทุกๆเพลงมันจะต้องมาจากชีวิตจริงใช่ไหมครับมันมีบ้างไหมครับแบบในบางอารมณ์ในบางมูดที่บางครั้ง แบบว่าในชีวิตจริงของพี่มันไม่มีอะไรที่จะเอามาแต่งอย่างเงี้ยครับคือมันเหมือนมันหมด ช่วงหนึ่งไปแล้วมันแบบว่า มันต้องหาแรงบันดาลใจใหม่ๆมันมีไหมครับช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง
มันมีบางด้านที่ต้องแต่งถึงคนอื่นนะมันมีบางด้าน เหมือนที่พี่เล่าฟังเรื่องเด็กคนเมื่อกี้เพลงหนุ่มน้อย
ครับ
เนี่ยเราก็แต่งให้กับ ชีวิตคนอื่นเพลงตำรวจ เพลงมือปืน อะไรแบบเนี้ย เราก็แต่งให้ชีวิตคนอื่นเพลง คนเก็บขยะ อะไรอย่างเงี้ยเรา ที่สิ่งที่เรา พี่คิดว่า มันดีที่สุดเลยนะสำหรับการ ที่จะอยากจะแต่งเพลงนะ คุยกัน มันเร็วกว่าหนังสือ มันได้แลกเปลี่ยน คือ แล้วก็ฟัง คุยแล้วก็ฟังเขาคุยฟังคุยกันฟังกัน คุยกันกับทะเลาะกันไม่เหมือนกันนะ บางคนนั่งคุยกันไปคุยมาแล้วกลายเป็น มันทะเลาะกัน แต่เราแลกเปลี่ยนกัน เรา มีโจทย์อันนึงเราคุยกัน แต่ทำไม ทำไมเธอถึงอยู่ศรีเชียงใหม่แล้วทำไมเธอไม่ไปอยู่ที่นั่น นี่เขาก็จะเล่าให้ฟังว่า แล้วทำไมเธอ ไม่รู้จักพงเทพกระโดนชำนาญ ทั้งที่เขาเป็นนักร้องที่สนุกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแลกเปลี่ยนกันนี่มันแลกเป็นเรื่องแลกเปลี่ยนเท่านั้น ลองมาอ่านหนังสือ อ่านหนังสือมันดีตรง มันเห็นคนที่เขาแต่งหนังสือตอนผมหนุ่มกว่านี้ผมก็ ไม่ได้คิดตรงนี้ คนเขียนหนังสือก็ คืออาชีพหนึ่ง แต่พอโตขึ้นเรื่อยๆมีประสบการณ์มันก็มันไม่ใช่ พวกเขาก็ เป็นมนุษย์ อีกแบบหนึ่งที่ คิดพิเศษมาก คิดเรื่องขวดน้ำก็ต่างกับเรา บางมุมเขาคิดดีกว่าเราเยอะเลย เพราะเราอ่านสิ่งที่เขาเขียน สิ่งที่คนเขียนลงกระดาษเป็นหนังสือเนี่ยคือสิ่งที่เขา กลั่นมาทั้ง ชีวิตทั้งประสบการณ์ อ่าน คุยอ่าน แน่นอนในเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็บอกว่าไม่ดีไม่ได้ อะไรนะ พวกคอมพวกนู่นนั่นเนี่ยนี่ผมพี่ใช้ไม่เป็นสักอย่าง โทรศัพท์ก็ใช้ไม่เป็น ใช้คือโทรแล้วก็รับ โทรศัพท์เครื่องที่แพงที่สุดที่ใช้ปัจจุบันคือ 1,900 บาท แพงสุดในชีวิตที่มี แล้วก็ใช้โทร แต่พยายามไม่เรียนอะไรเลย ไม่ เวลาขึ้นรถเวลาไปร้านอาหารนะ นั่งมองคนที่ทุกคนมีไอ้นี่อันหนึ่ง ไอ้เนี่ย
iPad iPhone
แล้วก็ต่างคนต่าง ดูเหมือนสัตว์ประหลาด เหมือนเราอยู่โลกอื่น บางทีนั่งอยู่ในโต๊ะอาหารเดียวกัน ต่างคนต่างเมียนะ พอเราคิดว่าแล้วมึงจะมาเจอกันทำไมวะ มึงอยู่บ้านก็ได้นั่งอยู่ในส้วมก็ได้ ไม่ต้องออกไปที่สาธารณะไม่ต้องพบกันเลย ไม่จำเป็น เราถึงไม่ได้สื่อสารกัน คือว่าคนเราถึงไม่ค่อยรักกันไม่ค่อยผูกพัน คุยกันเยอะๆ
ครับ
คุยเยอะๆแลกเปลี่ยนกัน
วันหนึ่งค่ะ
ไม่งั้นผ่านไป3 เดือนจะเสียใจที่ไม่ได้ถาม เอ๊ะวันนั้นทำไมไม่ถามมันว่า
สาเหตุที่ผมถามเพราะว่า ผมสมมติหลังจากจบอะไรอย่างนี้ไปแบบรายการหรือว่าเราได้เริ่มดำเนินอะไรที่มันเป็นตัวเองผมมีแนวทางในการที่แบบว่าผมตั้งเป้าว่าผมอยากจะทำดนตรีเองอะไรเองผมก็เลยลองถามดูว่า
อ่าฮะ
มันเป็นยังไงแล้วผมก็ได้อะไรเยอะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งพอพี่พูดขึ้นมาผมก็ มันน่าจะใช่
โอ้มันดีมากเลย
ครับ
อ่านหนังสือก็สมมุติว่าเราไม่ได้ชอบเพลงเพื่อชีวิต ก็ไม่ต้องไปอ่านหนังสือที่มันเป็นอย่างนั้น มันหนังสืออะไรก็ได้ เดี๋ยวนี้พี่ชอบอ่านท่านเวลานั่งส้วมนะ อ่านหนังสือฟุตบอล บางทีเราอ่านในนักฟุตบอลที่เราดูเขาในทีวีเวลามันให้สัมภาษณ์โอ้มันพูดดีอ่ะ มันพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเตะฟุตบอลแหละมันพูดดี มันมีอะไรของมัน เราก็เอามาใช้ได้ ดูหนังเหมือนกันพี่เคยแต่งเพลงรักเพลงหนึ่งชื่อเพลง เอาลืมว่ะ ไปดูหนังเรื่องคิงคองใครได้ดูคิงคอง มันมีบทบรรยาย มีซับใช่ไหม มันเขียนอันนี้ ในที่สุด อสูรที่เคยดุร้าย ก็หมอบพ่ายให้กับหญิงงาม
โอ้ใช่
แกดูปะ
ดูค่ะได้
พี่เอาท่อนนั้นมาแต่งเพลง อสูรที่ดุร้าย หมอบพ่ายให้กับหญิงงาม ดูหนังก็ดี คิงคองเนาะมัน ในหนังใช่ไหม มันซัด อะไรนะไอตัวนั้นทีเล็ก ทำไมคิงคองถึงชนะทีเล็ก 2-3 ตัว
ที่สู้
เขาปกป้องผู้หญิง
นั่นแหละแต่ว่าในมุมโดยธรรมชาติมันในมุมนั้นมันมีความขำนะเวลาดู
โชว์พาว
คิงคองแขน มันยาวมากใช่ป่ะ
ครับ
แต่ทีเล็กมือมันอยู่เนี่ย
อ๋อใช่
มันใช้ได้แต่ปาก ใช่แล้วคิงคองโอ้โห ทั้งมือทั้งขาทั้งหางทั้ง แล้วก็ทีเล็กพยายามเนี่ยแล้วก็บากขับได้อยู่แค่นี้ พี่รู้สึกว่าไอ้คนสร้างหนังเรื่องเนี้ยมันประชดหนังเรื่อง จูราสสิกพาร์ค เพราะว่าไอ้คนทำหนังเรื่องมันเป็นคนนิวซีแลนด์ มันทำ Lord of the Rings แล้วมันเจ๋งอ่ะ มันทำให้พวกไอ้กันเห็นว่าเฮ้ย กูฝรั่งบ้านนอกแต่กูเจ๋งเว้ย กูมีคิงคองแต่ซัดทีเล็กมึงตั้ง3 ตัว
ซัดทีเล็กตั้ง3 ตัว
กี่ของ
ตายสะใจเลย
พี่ปูเข้ามา ถ้ามันจะยาวไหมคะถ้าย้อนไปเข้ามาในวงการเนี้ยค่ะ
ไม่ยาว หมายถึงว่ากี่ปีแล้วเหรอ
หมายถึงเข้ามา
ยังไง
เข้ามาได้จุดเริ่มต้นเข้ามาได้ยังไง
เข้ามาได้ยังไง
รู้จุดเริ่มต้นมา
พี่
ทำไมตรงไหนใน
โอเคพี่เรากระชับกระชับหน่อย พี่อยู่หนองคายแต่พอพี่จบม.ต้นพี่มาเรียน ที่ขอนแก่นเรียนตอนนั้นชื่อวิทยาลัยเทคนิคไทยเยอรมันเรียนช่าง เล่นดนตรีเนี่ยเล่นเป็นตั้งแต่อยู่หนองคายแล้ว แต่พี่ชอบ อ่านหนังสือพี่แต่งเพลงเพลงแรกที่แต่งชื่อเพลงผีโลงเย็น อยู่ป.6 ป.6 ตอนนี้ยังร้องทุกวันเลย
โรงเย็น
ก็พอมาขอนแก่น เราเป็นนักบอล โรงเรียนนักบอลวิไลอะไร ไปสอบเข้าเรียนขอนแก่นสอบไม่ได้หรอกเรียนไม่เก่ง อีกปีถึงเอาใบที่เป็นนักฟุตบอลไป ผมเป็นนักฟุตบอลนะเป็นนักกีฬา ครับเตะบอลรับใช้วิไล แล้วบังเอิญในช่วงนั้นวงดนตรีของวิไลเนี่ยชื่อวงรีไทย คือวงดนตรีมันจะโดนทายทุกปี พอพี่เข้าไปมือกีตาร์เขาโดนทายออก พี่เลยลองไปออดิชั่น ก็ได้ ทีนี้พอเล่นดนตรีด้วยเตะบอลด้วยมันไม่ไหวพอเรียนด้วยใช่ไหม บ่าย 3:30เลิกเรียนต้องไปซ้อมบอลให้วิไล ทุ่มหนึ่งซ้อมดนตรีทั้งเหนื่อยทั้งเหม็นจักแร้ทั้งแต่ ที่กว่าจะได้นอนแล้วไปเรียนเช้า ก็เลยเลือกเล่นดนตรีอย่างเดียวเพราะได้สตังค์ เล่นดนตรีตอนได้สตังค์ ก็จะตะเวนเล่นตามโรงหนังมั่งตามงานว่าจ้างได้คนละ200 300สมัยก่อน โอเคนะ
แต่ก่อน
สำหรับวัยรุ่นคนหนึ่งสมัยก่อนเยอะนะ
ค่ะ
ก็ ตอนนั้นวงคาราวานที่ในเนี้ย วงคาราวาน พี่เขากลับมาจากป่า วงคาราวานเป็น อะไรที่แบบศักดิ์สิทธิ์มากในความคิดเราตอนนั้นแบบ อยากเห็นตัวอยาก ใครมนุษย์ประเภทไหนเข้าไปอยู่ในป่าทั้ง 5-6 ปีเพื่อไปทำอะไรที่ตัวเองเชื่อแล้วไปทำจริง
ทำอะไร
เขาอยากเปลี่ยนประเทศ เขาเข้าไปเขาก็ออกมา ก็ วงตีเขาก็มารวมกัน แล้วเขาก็จะมาเล่นที่ขอนแก่นที่พี่เรียนอยู่ สมัยก่อนคอนเสิร์ตดนตรีต้องเล่นในโรงหนัง 4 โมงเย็น ต้องเล่นโรงหนัง เขาก็จะจ้างวงพวกเราไปเล่นเปิดม่าน พี่ ก็ได้เจอหลายจังหวัดแล้วเห็นตัวเห็นโอ้โหเราก็ มันสร้าง ตัดสินใจเลยว่า ต้องเป็นนักดนตรีอาชีพ ก็เริ่มรู้จักมักคุ้นกับน้าๆเขาในวงก็ พอเสร็จเรียนจบปวชเข้ากรุงเทพเลย ไปหาที่ตอนน้าเขาเรียนที่หอ ประชุมธรรมศาสตร์ ไปก็ไปขออยู่ด้วย เขาเลยว่าทดลองขออยู่ด้วยคือไปเป็นเด็กยกเครื่องนะ ไปยกเครื่อง เขาก็ให้อยู่ ก็ไปยกเครื่องนู่นนั่นนี่กับเขา ก็เริ่มเอาเพลงอ่ะ ให้น้าเขาฟังนี่ผมแต่งเพลง เป็นยังไงครับ เขาก็แนะนำให้บริษัทเทปนี้นะเนี่ยที่อยู่ตามนี้ แล้วก็ถือเพลงเราเนี่ย ขึ้นรถเมล์ไป ทุกบริษัทที่ เขาเขียนให้ ไม่มีใครเอา จนมาเจอตอนนั้นวงคาราบาวกำลังฉกรรจ์ นะชุดนี้แหละ หลังๆชุด หลังชุด บัวลอย เยอะมากนะ ตอนนั้นชื่อชุดที่เขากำลังทำชื่อ Welcome to Thailand ที่มีพวกเพลงบาปบริสุทธิ์ อะไรเนี่ยเพลงชุดนั้นดัง ก็ไปเจอพี่เล็ก ที่หนวดเนี่ย เจอแล้วเป็นอะไรไม่รู้ชอบกัน นึกถึงเขาดังมากเลยดังสมัยก่อนเขาบอกดังไม่มีที่จะอยู่เลยนะ กำลังวัยชะกัน เพลงมาฟังสิ เนี่ย ฟังเดี๋ยวพี่ทำให้ แล้วก็ชุดแรก พี่เล็กคามาเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
เป็นโปรดิวเซอร์ พี่มีหน้าที่ร้องอย่างเดียวพี่ทำอะไรไม่เป็นเลย แล้วก็อาศัยบ้านแกอยู่ด้วย อาศัยบ้านแกอยู่ นอนอยู่บ้านแก กลางวันถ้าวันไหนวงคาราวานมีเล่นก็ไปเด็กยกเครื่อง ทำประพฤติอย่างนั้นอยู่ตลอด พออัลบั้มแรกออกก็